สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วย แล้ววันนี้เราก็อยู่กับ สอนทำมา สอนทำอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้ คลิป มันจะมาทำอันนี้นะครับ เป็นอันนี้นะครับ ทำเป็นอันนี้นะครับ เป็นแบบนี้เลย อย่างเงี้ยครับ ที่มี intro อย่างเงี้ยครับ สงสัยว่ามันทำยังไงทำดีได้เหรออู้แอปนี้สุดยอดอะแต่ จะให้ทำกลุ่ม มันก็ยากอยู่นะครับเนี่ย ไม่เป็นไร เรามีทางอื่นนะครับ ให้ กดเข้าไปที่ Google Chrome Google Chrome นะครับ แล้วก็ให้พิมพ์คำว่า YouTube Studio นะครับ พิมพ์คำว่า YouTube Studio นี่นะครับ ของผมมันมีอยู่แล้วไง แล้วก็ให้กดไปอันแรกนะครับ YouTube Studio ไม่ใช่อันแรกตรงนี้นะ ไม่ใช่อันแรก ตรงที่เราพิมพ์นะ อย่าหาว่าผมสอนผิดนะ แล้วก็จะมีอย่างนี้นะครับ ถ้าใคร ไม่เป็นอย่างนี้ก็ ให้กดไปที่ ด้านละมันจะมีฟันเฟืองใช่ไหมครับ ให้กดไปที่ด้านล่าง นะครับ ถ้าเราเข้ามาอย่างนี้แล้วแสดงว่าเราอยู่ ในนี้แล้วนะครับ ผมบอกทำไมก็บางเครื่องก็เป็นอย่างนี้บ้างนะครับ เนี่ย จริงนะ บางเครื่องก็เป็นอย่างนี้บ้างนะให้กดไปอันที่สองด้านซ้ายนะครับ อันนี้ กดเข้าไปเลย แล้วก็จะมีคลิปมากมายของเรานะ อยู่ในนี้ ให้เลือกคลิปใดคลิปหนึ่งได้นะครับ โอ้เป็นเทศ เอ้ยเอาเป็นอะไรดีนะ ผมเอาเป็น ไม่เอานี้ดีกว่า ผมเอาเป็น คลิปบราซิลก็ได้ คลิปบราซิล นี่บราซิล เดี๋ยวมือถือมาผมมันเป็นไรเนี่ย แล้วก็ให้กดดินสอนะครับ กดดินสอ แล้วก็จะมีอย่างนี้ ให้ไปดูไป ด้านขวานะครับ แล้วก็กดไปที่ In Screen In Screen อันที่สองนะครับ ไม่ใช่อันที่สองอันนี้นะ ไม่ใช่นะ อันนี้ครับ กดเข้าไป อ่ะ แล้วก็ให้กดอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ของผมเป็นแนวตั้งไง ถ้าเป็นแนวนอนอาจจะมี 2 คลิป1 subscribe นะ อ่ะผมชอบอันนี้ แล้วก็จะมีอย่างนี้อ่ะ คุณสามารถย้ายได้นะครับ ย้าย อะไรก็ได้เลย ให้คุณ อันนี้ครับ กดไปที่สีฟ้าแล้วก็ให้คุณกด เฮ้ยเดี๋ยว มันเป็นไร อีเมน อันนี้จริงมันต้องมีดินสอไม่ใช่เหรอ ถ้ากดค้างมันก็จะอาจจะได้นะครับ หรือบางคนมีดินสอก็ยิ่งดีเลยนะครับ ของคนอื่นนี่อาจจะขดค้างก็ได้นะครับ ต้องใช้เวลานิดนึงนะ ให้มันสอดคล้องกับคลิป อันนี้คลิปบราซิล อ้าวภาค2นี่ครับภาค2คลิปบราซิล อันนี้ภาค2แล้วก็ เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จง่ายมาก นะครับ แล้วก็จะมีคลิปอย่างนี้นะครับ แล้วให้กดเซฟไปเลย สีน้ำเงิน กดไปเลย แล้วก็จะมีอย่างนี้แล้วนะ บราซิลซาอุดิอาระเบียเกาหลีใต้มอลโดวา แล้วก็ให้คุณ ไปดูคลิปของตัวเองนะ ที่เพิ่งตัดต่อไปเมื่อตะกี้ ต่อไปประเทศจบเพลงนี้ด้วย บ๊ายบาย สวัสดีครับอยู่กับพี่เอนะครับ วันนี้ผมอยากจะมา ต่อไปประเทศ บ๊ายบาย